สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อกลางวันค่ะ เมื่อวานเห็นสาวบ้านนาฝรั่งเศสทำลาบ แต่เขาใส่ข้าวคั่วนะคะ เกิดอาการเปรี้ยวปาก เราก็มีน้ำพริกลาบเมืองอะค่ะ เหลือ แล้วก็มีอาหารทะเลอยู่ในตู้เย็น <laughs> ก็มาพบกันในกระทะเราเนี่ยค่ะ <laughs> พอหายอยากนะคะเพื่อนๆ เอ้า ก็ดูดีค่ะ แต่รสชาติชิมแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาไปสามหยด ใส่น้ำพริกลาบเสียหน่อย <laughs> ก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ พอหายอยากเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยทำแบบอีสาน ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น วันนี้เอาแบบทางเหนือก่อน เท่าที่มี มั่วๆ เท่าที่มี <laughs> ตามสไตล์ของเรา <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามบ่ายค่ะ ยามเที่ยงๆ ค่ะ